แรงงานก่อสร้างนักศึกษาเตรียมเฮได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้รับการปัดตกไปนะครับ ตรงนี้มีการพิจารณาใหม่แล้วนะครับ ไปดูในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สวัสดิการเพื่อพี่ป้า พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับ และก็ข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ ล่าสุดวันนี้ 12 เมษายน มากันในช่วงมืดๆค่ำๆกันแล้วนะครับ ถ้าใครที่รับชมนายเอกมาโดยตลอดนะครับ ข่าวนี้นะครับมาแรงจริงๆนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เผยการช่วยเหลือแรงงานก่อสร้างนะครับ จากที่แรงงานก่อสร้างเนี่ยนะครับ ก็อกหักกันไปหลายคนนะครับที่โดนปัดตกไปนะครับ นักศึกษาอีกนะครับที่เป็นกลุ่มที่โดนปัดตกไปในเรื่องของเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทตรงนี้ และก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ล่าสุดนะครับท่านอุตมะสาวนายนนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้เปิดเผยเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินชดเชยผู้มีรายได้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากโควิดนะครับขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับถึง 26 ล้านกว่าคนแล้วนะครับ และกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเพื่อเร่งพิจารณาในการจ่ายเงินให้โดยเร็วที่สุดนะครับ โดยข่าวที่บอกว่าจะเยียวยาแค่ 9 ล้านคนนั้นเป็นแค่ตัวเลขประมาณการนะครับพ่อพี่แม่ป้าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ ท่านอุตมะได้กล่าวไว้นะครับ ดังนั้นตัวเลขตรงนี้ก็เป็นแค่เพียงตัวเลขประมาณการเท่านั้น อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยไม่ได้มาอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ จากที่ผมได้เคยทำคลิปไปนะครับ ก็มีหลายท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาว่า ถ้าเป็นสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ ทีนี้จะต้องเข้าไปที่เว็บนะครับ แล้วกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยหลายคนก็ทำไม่เป็นอีกนะครับ ก็จะทำให้โดนปัดตกไปอีกนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้หลายๆท่านที่ได้รับข้อความนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในวันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับ เป็นอย่างเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการตรวจสอบเรื่องการโอนเงินในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ยังมีผลกระทบเนี่ยเยอะมากเลยนะครับดังนั้นรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกกลุ่มอย่างแน่นอนและทำตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงกลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบ และไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทเช่นแรงงานก่อสร้างเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับแต่จากการประมวลผลของ AI เนี่ยนะครับก็ประมวลผลมาว่ามันไม่ได้มีในคำสั่งนะครับว่าให้หยุดการทำงานเรื่องก่อสร้างต่างๆนะครับไซต์งานก่อสร้างต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้มีคำสั่งออกมาโดยตรงมันจะไม่เหมือนกับพวกร้านทำผมนะครับร้านทำผมพวก กลุ่มที่เป็นตลาดนัดอย่างเงี้ยนะครับก็โดนสั่งปิดไปอันนั้นได้รับ กระทบเต็มๆจากคำสั่งที่รัฐบาลได้ออกมาแต่เรื่องของการก่อสร้างเนี่ย จริงๆแล้วคำสั่งไม่มีแต่ว่าไซต์งานก่อสร้างต่างๆได้หยุดทั้งหมดนั่นแหละครับแล้วก็นักศึกษาอีกนะครับกลุ่มนักศึกษานี่ก็เป็นกลุ่มที่น่าเห็นใจนะครับบางทีเราไปเรียนอยู่ตามต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพอย่างนี้นะครับก็มีภาระค่าใช้จ่ายมากมายนะครับก็เป็นภาระทางครอบครัวด้วยนะครับตรงนี้นะครับรัฐบาลก็กำลังหาทางช่วยเหลือให้อยู่นะครับสำหรับ2กลุ่มนี้นะครับ ตลอดจนกลุ่มเกษตรกรกว่า 17 ล้านคนนะครับเกษตรกรนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในวันที่ 14เนี่ยนะครับน่าจะมีการอนุมัติมาตรการออกมาอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวกับกลุ่มที่เป็นเกษตรกรให้ครอบครัวละ 15,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับน่าจะน้อยกว่า 15,000 บาทหรืออาจจะอยู่ในช่วง 15,000 บาทนี่แหละไม่เกินนี้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีมาตรการเนี่ยออกมาช่วยเหลือในเร็วๆนี้นะครับสำหรับทั้ง3กลุ่มนี้นะครับคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับก็มีหลายล้านคนนะครับเท่าที่ทราบมาตอนนี้นะครับมี4ล้านกว่าคนนะครับที่ได้รับข้อความนะครับสำหรับวันที่ 12 และ 11เนี่ยนะครับก็คือ2วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีคนที่ได้รับข้อความเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์นะครับและก็มีเหตุผลชี้แจงออกมาเนี่ยถึง4ล้านกว่าคนกันเลยทีเดียวนะครับและมีสื่อออกมาจากทางโลกโซเชียลเนี่ยอีกกันมากมายนะครับก็มีบางคนก็โอดโอยนะครับว่าทำไมเป็นนักศึกษา แล้วก็ไม่ได้บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้วก็ยังขึ้นนะครับรายละเอียดว่ายังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเดี๋ยวก็คงมีการชี้แจงออกมานะครับท่านลวรณก็น่าจะได้ทำการชี้แจงออกมานะครับในไม่ช้านี้แน่นอนนะครับซึ่งการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับอยู่ในกลุ่มประกันสังคมนะครับ จำนวน4ล้านคนเนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มประกันสังคมเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเป็นล้านๆคนกันเลยทีเดียวนะครับที่ไม่ผ่านการคัดกรองตรงนี้นะครับ อย่างเช่นท่านที่เคยทำประกันสังคมมาตราที่ 33 เนี่ยนะครับก็ไม่ได้นะครับแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่ขายของในตลาดเดียวกันแต่ได้รับเงินไม่พร้อมกันตรงนี้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยพยายามจะตรวจสอบให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งท่านสมคิดเนี่ยนะครับคุณพี่สมคิดที่เป็นคนทำเว็บไซต์นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับในการตรวจสอบการกรองข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เป็น AI ซะทีเดียวนะครับต้องขอย้ำกับพ่อพี่แม่ป้าอีกครั้งหนึ่งครับมันไม่ได้เป็น AI ซะทีเดียวนะครับมันเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับระหว่างกระทรวงนั้นกับกระทรวงนี้แล้วก็ข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ตรงนั้นแล้วก็ไปตรวจสอบกับข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดทั้ง10กระทรวงเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับเอามาจอยกันนะครับว่าตรงนี้มันสมควรเหมาะสมที่จะได้รับเงินตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่นะครับเป็นการตรวจสอบและมีการชี้แจงออกมานะครับจากทาง Facebook ของพี่สมคิดนะครับคณะกรรมการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะครับตรงนี้ก็เป็นผู้จัดทำระบบด้วยนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับสรุปล่าสุดเลยนะครับท่านอุตมะก็ยังยืนยันนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยนะครับจะมีการเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับโควิดนะครับแน่นอนให้ครอบคลุมมากที่สุดโดยการแจกเงิน 5,000 บาทนั่นแหละนะครับ ตรงนี้จะมีการตั้งกรอบนะครับการประมาณรายจ่ายเป็นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับและสามารถปรับยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยใช้เงินไปแล้วนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้600,000 ล้านบาทนะครับจากพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านบาทนะครับก็จะแบ่งออกมานะครับหลายๆส่วนนะครับ เดี๋ยวในกลุ่มของนักเรียนนักศึกษานะครับและกลุ่มของแรงงานก่อสร้างเนี่ยนะครับที่โดนปัดตกไปตรงนี้นะครับซึ่งในระบบตอนนี้นะครับบางคนอาจจะยังอยู่ในช่วงของการรอตรวจสอบนะครับสำหรับคนที่เป็นแรงงานก่อสร้างนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยนะครับมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้แต่ว่าพอช่วงสายๆมาเนี่ยนะครับการกรอกข้อมูลนะครับมีการปิดระบบไปแล้วนะครับมีหลายท่านนะครับคอมเมนต์บอกนายเอกมาแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับบอกว่า เข้าไปอัปเดตข้อมูลเมื่อวานอัปเดตได้นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็ ขึ้นสถานะรอตรวจสอบอีกนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นการตรวจสอบของระบบนะครับน่าจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะล่าช้าออกไปและรอในเรื่องของการประชุมเรื่องของคนที่มีอาชีพที่เป็นอาชีพก่อสร้างด้วยนะครับเพราะว่าอาชีพก่อสร้างจะมีการระบุไปนะครับและตอนนี้ นะครับ ผมยังไม่เห็นนะครับว่าคนที่เป็นอาชีพก่อสร้างเนี่ยนะครับ ที่ได้มาโพสต์หรือมาบอกกันเนี่ยว่ามันขึ้นสถานะว่าไม่มีสิทธิ์นะครับใครที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับแล้วทำงานก่อสร้างนะครับเป็นอาชีพแรงงานก่อสร้างนะครับท่านกรุณานะครับแชร์ข้อมูลออกมาทางด้านคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ไหมครับเพราะว่านายเอกก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ อาชีพก่อสร้างเนี่ยนะครับมีการตรวจสอบและมีการปัดตกไปหรือยังนะครับมีการส่งข้อความ SMS ไปบอกหรือยังว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแต่น่าจะมีการเพิ่มให้นะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นในความคิดของผมเนี่ยนะครับในการกรอกข้อมูลเข้าไปก็คือจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับว่าจะแยกอาชีพก่อสร้างออกมาอีกนะครับเพราะว่าเข้าไปในระบบแล้วนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีการพิจารณาให้ไปเลยนะครับนี่นะครับก็อย่างไรก็ดีก็ต้องรอการประชุมทางคณะรัฐมนตรีวันที่ 14 นี้นะครับก็คงจะต้องรออีกไปประมาณ 2 วัน 3 วันนะครับสำหรับคนที่ทำอาชีพก่อสร้างนะครับนี่นะครับผมก็ได้มาชี้แจงให้กับทุกท่านได้ทราบณตรงนี้นะครับและทีนี้ในเรื่องของนักศึกษานะครับท่านอุตมะก็ได้เปิดเผยออกมาว่าน่าจะมีการเพิ่มเงินนะครับเข้าไปในเรื่องของกยศ.นะครับในเรื่องของการกู้เงินเพื่อการศึกษานะครับตรงนี้นะครับน่าจะเป็นการช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาได้ดีมากยิ่งกว่ามาตรการนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเรียนจบไปแล้วนะครับก็จะได้นำเงินที่กู้ยืมไปเนี่ยเอามาใช้คืนกับทางรัฐบาลนะครับก็ไม่ได้ให้เปล่านะครับเพราะว่านักเรียนนักศึกษายังมีแรงมีกำลังในการสร้างงานสร้างอาชีพต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านั่นเองนะครับนี่ก็เป็น2กลุ่มนะครับที่ผมนำมาฝากกันเตรียมตัวเฮได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับแรงงานก่อสร้างนะครับก็ถ้าใครที่ได้รับข้อความ SMS แล้วช่วยบอกนายเอกหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหรือยังไม่ได้รับ SMS นะครับก็ลุ้นแน่นอนนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอเข้าคณะที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอุตมะเริ่มมีข้อสังเกตขึ้นมาแล้วนะครับว่าในเรื่องของแรงงานก่อสร้างน่าจะช่วยเหลือเขานะครับตรงนี้นะครับนี่เพราะเดือดร้อนกันจริงๆนะครับก็เตรียมเฮได้เลยนายเอกก็โอ้โหดีใจด้วยนะครับที่ได้รับฟังรับชมข่าวนี้เหมือนกันนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ติดตามช่องนายเอกอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับและก็ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจานะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบอกกับพ่อพี่แม่ป้าไว้ว่าฟ้าหลังฝนยังมีดีเสมอนะครับ ฟ้าใหม่สดใสวันใหม่ยังมีสดใสเสมอนะครับนี่นะครับขอให้ตั้งสติทุกกันทุกคนนะครับสู้ๆนะครับนายเอกเป็นกำลังใจให้อย่าท้อและอย่าถอยนะครับล้มได้นะครับเราก็คลานนะครับถ้าคลานไม่ได้เราก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปก็ได้นะครับตรงนี้นะครับมัน บ่งบอกถึงว่าเราเนี่ยนะครับเกิดเป็นคนมาแล้วเราต้องสู้อย่าท้ออย่าถอยนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมเหนื่อยขนาดไหนผมก็ยังนี่มาทำข่าวให้กับพ่อพี่แม่ป้าได้ในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ